ฮาวันปี่น้องเมจะผูจุกนพปีน้องไอดีมาเนอะกินข้าน้ำแม่โอ้ไนไอเดียกินฟักกินหยาขึ้เกลาเสียงมืองเสียงหนเสียงตึกเสียงแต่เสียงบากินฟักเขียวเมียวบ่ห้องนี่นี่ฟักเนาะฟักน้ำฟักมันกอมะอเขือคุมกับเจียวเมื่อตาแรงเสียงตึกปีน้อยเกิดเป็นมือมากินฟักกินหยาเถอะเสียงแต่เสียงว่าก็ฮัดแยบไปก้อนหนึ่งมาพี่น้องไอเสียงตึกเยือกปีน้องเอมาเนอะกินเขาน้ำแม่โอ้นายเดย เมนูผักล้วนๆพี่น้อยสัตว์ป๋าล้วนๆเสียงเสียงน่ะผักเขียวเมี่ยวว่างพี่น้อยเสียงตึกมีผักเนาะผักมันโกก็ฟักหนามมะเขือคมเสียงตึกมีผักห่างก็กินผักห่างนบบพี่น้อยจำเจ้าเมื่อตาแรงเสียงกะสายผักสายหยาลอยโอ้น่ะเสียงแต่เสียงว่าว่ามันผักกว่าน้อยมันน้อกว่าฟักเฮ็ดอยุคขึ้นนั่นเนาะอยู่เข็นนอกน่ะืึ Chờ mới làm nha. Phương mắt nhám đi chèo đẹp nào uhm, Năm mười tốt sẵn nâng tức chụp บานมาได้งามนี่มันล้นบานไม่ได้มันกับน้งอ้อนนี่มาไปกินก็ป่าจ้างกับฮอนการนี่ี่น้อ,อ,อมนมาแต่มาะาข้างหนา้าแับน้บอยจุกครับจุกครับไปเก็บกับเจ้าซักกินซักมือมั้ง

นอกกว่ายูนังไฮโลกเสานี้มอนเสาตาบขาวาขึ้นแน่นมากกว่าสจุดไปเก็บจำตึกไปนอกอืม,อม ัภาพของน,นี่ก็แม่นฝั่งนมม้ำนะ่ะฝั่งน้ำก็มีสองชิ้นนี้เป็น้อยชินิดหนึ่งอันเอาเป็นโคนแล้วก็อ๋อสีแดงๆหนะึ่งแลง้วชิ้นนี้หนึ่งมันเกี่ยง ăn <laughs> cho mình sướng là thịt khác tình nào Các có thể chạy mà nó không? พี่น้องับยังกินแต่ละอย่างกันสดายอน้นบระชายหัวหอวาาหวหมกระเทียมหนึ่งม่นป่าหมึกหมักหม้อแต่ว่ากระชายหัวหอมกระเทียมเนี่มันหมักปิดสติปลาอยู่คับเนะี่ย ไปวุ้กกินมันบางอันมากอยู่แต่วุกกิน <c oughs> บ่ค่อยกินนะเฉยๆอันจำเป็นซาาทั้งซาาแบบเ,เห็ดซาวเห็ดน้ำขุ่่นขอนยางเห็ดซาวหันมันโอมนี่จังซ่าอ่า ตื่นมาน้ำมอบกลุ่มยุสสารแล้วมันตามบางไม่เนาะมันจะมีน้ำมอบติดคือฟักมันกว่าให้เปิดเก็บเอาเจ่านั่นครับกับเก็บตึก Nghien hiền hết sạch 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 hiền sạch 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 hiền mình sạch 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 พอเสร็จแล้วไม่ย่านตางบ่เม็ดในพี่น้องเฮ็ดจังกินน่ะ ハッ นะจังจกให้หนั่งกินเดือกกับจุ๊บซะกันมนะั้งน้องคมกับมีโอ๋อพี่น้องถะกินได้ละ เปือดแต่ปือดแล้วอ,อร่อยมากพี่น้อง

แป้งกันเนอะว่าก,กันนี่คือน,น,นั่นสั่งนะนึ่ฟักกินยาขึ้นเกาเนอ